หน่วย วันขึ้นปีใหม่ เรื่องสิ่งที่ควรปฏิบัติในการจัดงานเลี้ยงวันปีใหม่ และกิจกรรมจับของขวัญวันปีใหม่
หญิงสุขสันต์วันปีใหม่ เรื่อง Happy Kids ภาพนพดลกำจรไพศาล กุ๋งกิ๋งแสนเบิกบาน เตรียมแต่งบ้านไว้รับรอง รวมมิตร ญาติพี่น้อง ร่วมฉลอง ส่งท้ายปี แม่เตรียมซื้ออาหาร ทั้งข้าวหวานจัดเต็มที่ ผักผลไม้เลือกอย่างดี พ่อช่วยชี้เดินเพลินใจ ยามค่ำสองข้างทาง แสงพราวพร่าง สว่างไสว ระยิบระยับ ประดับไฟ สวยจับใจ รับเทศกาล รุ่งเช้ารีบช่วยกันขมีขมัน ตกแต่งบ้าน สายรุ้งประดับงาน ยิ้มเบิกบาน รอเวลา ทุกคนอิ่มเอมใจ ญาติใกล้ไกลมาพร้อมหน้า พูดคุยกันเฮฮา กินอิ่มหนำสำราญใจ มาถึงช่วงสำคัญ ลุ้นของขวัญวันปีใหม่ กุ๋งกิ๋งยิ้มดีใจ ได้กล่องใหญ่ไปครอบครอง เที่ยงคืนใกล้เข้ามา นับเวลาเตรียมฉลอง ทุกคนคอยจ้องมอง 4 3 2 พลุพร่างพราว สวัสดีวันปีใหม่ ทุกหมดไป สุขยืนยาว แสงพลุส่องสกาว ทุกคนกล่าวคำอวยพร กุ๋งกิ๋งเริ่มตาปรือ แม่จูงมือส่งถึงหมอน หนูน้อยล้มตัวนอน หลับตาพริ้ม ยิ้มสุขใจ รุ่งเช้าตื่นไปวัด พ่อแม่จัดของเตรียมไว้ 1 มกราคมขึ้นปีใหม่ บุญส่งให้ใจชื่นบาน อิ่มบุญอบอุ่นใจ เพลงปีใหม่ ดังขับขาน ทุกคนยิ้มเบิกบาน สุขสำราญวันปีใหม่เอ่ย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เพื่อนๆก็ฟังนิทานเรื่อง สุขสันต์วันปีใหม่ จบไปแล้วใช่ไหมคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่า บ้านของกุ้งกิ่งเนี่ย จัดปีใหม่ ได้สวยมากเลยใช่ไหมคะ และที่สำคัญก็ยังมีกิจกรรมจับของขวัญ และกุ้งกิ่งเนี่ยยังได้ของขวัญกล่องใหญ่มากเลยใช่ไหมคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวต่อไปเพื่อนๆไปดูกันนะคะว่า การจัดงานเลี้ยงเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้าง
สวัสดีค่ะเด็กๆ ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูสิ่งที่ควรปฏิบัติในการจัดงานเลี้ยงวันปีใหม่กันค่ะ เด็กๆ คงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าในการจัดงานเลี้ยงวันปีใหม่เนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สิ่งที่ควรปฏิบัติในการจัดงานเลี้ยงในวันขึ้นปีใหม่นะคะ อันดับแรกเลยคือ การจัดเตรียมวัสดุและอุปกรณ์ในการตกแต่งสถานที่ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการเตรียมอาหารและเครื่องดื่มสำหรับแขกที่จะมาร่วมงาน หรือสำหรับญาติและคนในครอบครัวของเราค่ะ ต่อมาสิ่งที่ควรมีในงานเลี้ยงนะคะก็คือ การแสดงหรือกิจกรรมต่างๆค่ะ ที่ให้ผู้ร่วมงานหรือญาติพี่น้องของเรานะคะ ได้ร่วมเล่นเกมด้วยกันค่ะ เพื่อให้เกิดความสนุกสนานและความสัมพันธ์อันดีค่ะ ต่อมาในการจัดงานเลี้ยงวันปีใหม่ เด็กๆจะต้องปฏิบัติตนตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือเจ้าโควิด-19 ค่ะ และในช่วงนี้นะคะ เด็กๆอาจจะได้รับฟังข่าวสารนะคะว่าตอนนี้มีเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่นะคะ ได้เข้ามาในประเทศไทยของเราแล้ว ฉะนั้นการปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันโควิด-19 นั้นเป็นสิ่งสำคัญค่ะ มาตรการของเรานั้นไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพียงเว้นระยะห่าง สวมใส่หน้ากากอนามัย และล้างมือบ่อยๆ และอย่าลืมวัดอุณหภูมิก่อนเข้างานทุกครั้งค่ะ ในการเข้าไปในงานปีใหม่นะคะ ถ้าเด็กๆสามารถเลี่ยงการสัมผัสสิ่งของร่วมกับผู้อื่นได้ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีเช่นกันค่ะ กิจกรรมจับของขวัญวันปีใหม่ กิจกรรมนี้เป็นที่นิยมกันมากเลยในวันปีใหม่ค่ะ กิจกรรมนี้เด็กๆจะได้แลกของขวัญกับผู้อื่น ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ จะต้องนำของขวัญมาคนละ1กล่องค่ะ เพื่อมาใช้แลกกับผู้อื่นในกิจกรรมนี้ค่ะ กิจกรรมจับของขวัญวันปีใหม่นี้นะคะ เด็กๆอาจจะต้องสัมผัสสิ่งของร่วมกับผู้อื่น เช่นการหยิบจับของขวัญร่วมกับผู้อื่นนะคะ ฉะนั้นเมื่อเด็กๆหยิบจับของขวัญแล้ว เด็กๆจะต้องไปล้างมือให้สะอาด
ในวันนี้เพื่อนๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่ควรปฏิบัติในการจัดงานเลี้ยงวันปีใหม่ และกิจกรรมจับของขวัญวันปีใหม่กันไปแล้วนะคะ และวันนี้เรามีเรื่องที่จะฝากเพื่อนๆและคนที่ดูคลิปนี้อยู่ทุกคนเลยนะคะ ในช่วงเทศกาลมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุมากกว่าช่วงปกติ โดยสาเหตุอันดับหนึ่งคือเมาแล้วขับ ดังนั้นในปีใหม่นี้จึงอยากเชิญชวนทุกท่าน มางดเหล้าเพื่อต้อนรับปีใหม่ งดเหล้าเท่ากับลดอุบัติเหตุ ลดโรคร้าย และลดความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากการขาดสติ ในคลิปนี้การเรียนรู้ของเราก็จบลงแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ